ปูหินแบบเดียวบดเล้าหวงยาเครื่องเครื่องหักไม้สมุนไพรกระป๋อมโบราณเนาะกระป๋อมกับกระป๋อมกระทั่งหู้ยไงเอ็งเดี๋ยวเอาวนที่เลยแม่ไอามา บอกอังไ่เก็ตปากนี่ไม่รู้เข้าวทิพย์กุผาอมก้าสันเท่าไรอันนี้ไอันี้กุงก้าิตัวเกนกุ้งก้ิัเดียวกันื่อ๊ชอยบด้แม่แมเขาไปบนเน้ไงเด้งเด้ง สบายดีตัวโตเพีงแคเนานะพี่นี่ตัวโตวพาออกมาจากตัวเมืองวังเวียงเนาะสิไปบ้านผาหอมแต่ว่าหอดจุดพักรถตัวหนึ่งที่ว่ามีขวนสองเป็นจุดพักรถไปน้อยเนาะไว้ให้คนมาแวะกิซนซ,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 ซื้อนนะ้ำซื้อข้าวซื้อปลากินข้าวกินเนาะแล้วมีบนเกือป่าธรรมชาติป่าขิงป่าลุยป่าอย่างจักอย่างอะไรเป็นเป็นก่อน แต่ก่อนเห็นคนมาเกือร้ายหลายคนนี่น้ำซองมีว่าป่านี่่น้ำแห้งเนาะโอ้ดีดีดีดป่านนะเอ๊ะขายหัวหานได้ไหมขายถงเขาใดทถงสิบพันนั่นละครันห,หรอเออเอาจะถงลูกคิ้ <c oughs> เ,เกือป, <c oughs> ป่านเป็นป่านไม่เป็นป่านอย่างไ <c oughs> รปลาสองปลาสองตัวดำๆ ดแน่ๆงั้นก่อนหลายๆคนไกลไปไกลมาจะจะมาหมาักมาเวยเกลือนเนาะมันเป็นเป็นนะเป็นบ่อนสงวนเป็นเล่งเล่งอ่าหน้ามัสางสงวนทางรัฐทางรัฐบาลเขาสงวนไว้ให้อ่นนาประชาชนมาเกลือป่าเนาะโอ้งามเลยนี่โอ้ปูนป่าไหมหมักลายกว่านี่ประชาชนมาเกลือป่าสองว่าท่นตัวดำๆยังไงป่าสองโอ้เป็นตปิง้งใช่ไหม ดามป๊บเกือบไหมโอ้ยสอยเนาะโอปลาปลาปาๆแดงๆงามเนาะจริงตัปลาสองวะสันซื้อวันติดือวันปลาสองงามเลยมันออกเลื่อมๆเว้ยไงโอ้บ่าเดียวเลยลุงจับออกก็ได้เลยตดำๆสวยงามเลื่อมๆนะ เออมาขีนมามามาเอามือเอามือลงเออจริงจริงมาขีนเลยคนนะไม่เสียเลยเออคุปปองนี่แหละเลี้ยวอุ้ยถ่านยากแนะนำม้าก็จะสู้เอาแนวอื่นจริงเสร็จเหลือลงทุกคนเอาแต่หัวอาหารลงโอ้ขึ้นมากัดตีนแล้วตัวนี้คนันนั้นผ่าตั้งแล้วจะบอกนี่แม่นบ่ อาจารเป็นแม่นบ,บ่อผาตั้งวังเวียงมา <us ur> <t> หลายนึเกนะครับมีนึกเกนะครับมีอาจจะเกิทเทดกกทางเทิงพุ่นก็ได้เกิดทางเทืงพุ่นหยลงมาก็ได้อบอาจจะลงมาก, <us ur> กมารเป็กายมากกับแม่เรือช่วยกันมั <us ur> นจะคือป่ามัง <us ur> กรน, <us ur> น,น,นี่มันผาตั้งผาตั้งเนื้อไงผว่าผาตั้งวังเวียงเนื้อ ไอ้ปลาขาวบลาคิงตัวน,น,นั้นสวยงามนะเออตัวนั้นงามตัวสีฟ้านะมันคือมันมันคือป่านะป่าครับคือป่าครับพัตบาลเป็นสีฟ้างามว่าเออลุ่มเลือหมุกหักนี่ได้นําแบบนี้ได้สีแบบนี้โอ้ชุดดนี้หั่นเะขียว เสนทางต่อไปเลาะซื้อผูกซื้อป่าเส้นทางจากวังเวียงไปพาหอมกะบ่ค่อยดีปเลยนนาะทุกคนเพเป็นบอลเป็นบอลต้องเอารถสูงมาจังนะทอดจริงมาไงาว่าวว่าววิวสวยวิวสวยเริ่มปลุกเขา้ขางทางหญ้า,าเออขญ้นยาบอสเขากำลังเริ่มเขียวนี่แหละตอนนี้นเนาะเขาเจอผาหอม เียวาปีนี้ก็จะเป็นแล้วเนาะเป็นหอมมันหอมพาเลยเนาะ,ะเรื่องมาพาหอมไฟพาเลาะซื้อแถวนี้จะช่วงนี้นอนก็ดูนี่จะมีเงี้ยพวกหมักเกี้ยงหมักเกี้ยงปลูกหลายเนาะแล้วก็เอเอเขี้ยงยเจ้าเขี้ยงเนาะราคาครับพี่เนี่ยก็กินไก่มาเนี่ยพักยังก่กนกะล้ำเนาะกระล้ำกระล้ำ นี่ไหมโอ้วานหวานเนแต่ยังบร่ไิมเธอใส่หูหวานโลอะไรคิมโลอะไรมาเกี้ยงโลอะไรฮะโลอะไรก่อนโอ้แปดพันสิบพันสิบสองพันคิบชานโบกนี่นี่นี่แล้วก็ทีเด็ดทีเด็ที่ว่าทุกคนมานี่ต้องมาซื้อเนาะนี่แหละปูนี่ ปูหินปูหินบลูกค้าเพน่อมาแวะซื้อ,อปูหินเดีย๋ยวมันมีมีห้านที่ว่าเป็นเป็นเอฟซีทโตเลยไปซื้อซอยนะปีนปูไหลยอยู่ đ ยนี่คนมาซื้อหลไม่อย่างน้นเะไม่อย่างนี้ลามปูหรืลามปูบริษัทแม่ป่ะไม่อย่างเนี่ไม่อย่างนี้ลามปลาพันโปลาพัานธะ์ ปิ้งปูจีปูโอ้ยหอมคักรลอะไรปูตัวใหญ่รู้อะไรใหญ่โล6หกสิบตัวน, <5, S 1> น,น้อยล 50, 5, รลห้าสิบ่ตามราคานะห้าสิบหกสิบนี่เขียนอะไรนี่ยยไทย,ยไเลยไทยในเขียนเก้าสิบพันแพงกว่าปูอีก,กน,นีตุ้<ะ>ตงกระถางัวมีฮะตุ้กระถางตกข้างโอ้ย <laughs> กระทงังกินได้บ่ไปขึ้นตามอะไเ่<น>เอาวะขบ่บ่ขึ้นตามกินที่ขึ้นตามกินขึ้นตามแบบนี้กระทังกระป๋อมก็หลานเนาะปอมกับกระป๋อมกระทังกับกระทังอืมน้องไม่สอกน้องไม่ชมผักเพิร์ดเน้นปูนะปูหินเขาเรียกว่มมาปูหินด้ววือวะ เอาไปอะรเงีก็เอาจเอายุกาสีโตโตศษามาแล้วบนบอนเอามีคน้ไปยู่ิต่้บุมีเวลาไปคนเดนี้ะเป็นหอยหอยน้ำนี่แล้นี่แซสือนี่แซ่บหอยหอยนี้หวานหานโลเท่าไหร่โลสิบห้าพบาทันโลห้าิบห้าสิบบาทโล่ห้าสิบบาทสี่สิบกว่าบาทเออเดี๋ยวเลาะเพื่อจะได้ผักผักรรมชาติหาดูตามหวยตามห้อง ไหลายลนี่ไหมเครียดอันนี้ไหมเครียดตะปาดใช่ไหมโล่เก้าสิบพันเรียดเครียดตะปาดไม่บอกตะปาดตะปาดแล้วก็เจ้าอ่นยิ้เห็ดอันนั้นเิ็ดอุ๋ยนะยัดใส้ตรงนู้นเสียบปุ๋ยอ๋อปุ็ดอันนี้เครียดตั้งฮะอู้มีกบอีกบ่เออนี่ยกบอันนี้กบกบผาอืมกบผาสั้นเท่าไรอันนี้ไทยอันนี้โล่เก้สิบกูดกันโล่เก้สิบอันเดียวกันคนละแบบเนาะเออแม่หรอะเดี๋ยวแล้วเราชุดกันแป๊บนึง มูลาธาแล้วตะปูตะปูเล่นหน่วยกระต่ายกระต่ายนี่ปลาพันมุกปลาพันเออบางปลาพันมะถ่าวแบบพวกสมุนไพรต่างๆเนาะจะมีพวกเหล้าพวกอย่างเหล่าบวงยาเดี๋ยวเห็นเห็นละเมนูนะคิดออกละเมนูนะมีหลายห้างอยู่นะลูกค้าค่อนข้างหลายอยู่เนาะค่อนข้างหลายเนาะ โอ้อกเงินบางขวงมีมหมดวะั่านฮ่าบึงดุงามบ่มีผ้ามิดถอดออกบางลงามบ่ลงแต่ทรงบ่โอ้ขักอยู่ได้หนึ่งทางง้อขาดหนึ่าวะ่นน้ำผ <สะ S 1> ึ้ง <สะ S 1> น้เผึ้งสดเมฆเกาะตัวมินตัวหอนมีหมดเนาะมปลากรับมี้อ้นนี่เมียงใช่ไหมนล้มัน นี้ำปูน้ำปูขอเบิรงเนี่ยได้ไทยมัเ้นเนี่ยน้ำปูมันก็เป็นอย่างนี้คุ้ๆนๆเนาะอันนี้เนี่ยเหรออันนี้เมีอย่งน้ำมันเนียงน้ำมันเนียงโอ้น้ำมันเนียงตัวไข,ข่โค่เนี่นี่ที่ว่าตัวเนียงาชื่อนี้เป็นยามีน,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 <ท>น้ำเพื่อนเลีล้ยงผาเนาะเลี้ยงผาไทยเอินเลี้ยงผาโอนอะไนเนยเป็นเปล่ยนปะโตอะไรโตกันนะเราต้องเสียเงิน โล่นแสนหกตัวนอะนี่เราบองยานะอยากพื้นเมืองเนาะ mm hmm. เดี๋ยวลงมาเบิ้งน้ำโตแล้วโลปลายวะจักโลยสองโลปลาย,ลายตัวหนึง่งเดี๋ยวตรงนี<ล>้กับมาเบิง้งอู้ใจเดี๋ยวกับมาเบิ้งน้ำนะ <Okay. S 1> เป็นเป็นกบนี้วะซาปาหลายเนาะน,นี่ปิ้งแค่เนี้ย แต่ว่าเครียดกับคบอยู่ในแท่งโล่นเก้สาสิบเกลอซ้ำครับซ้ำครับสินสส้นงัวฉันสิ้นงัวโลหนึ่ง <S <S 2> <S 2> โอ้แข่งก่อนนะกายกินสิ้นงัวพันตับนี่พอดีกันบนห้องพันตับ <S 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 โอ้ห้านี้เราบ่งอย่าหลายได้ห้านี้นะปกูกอะไรเพราะแทบป,ปนูนี่เดี๋ยววะเอ้ห้าห้าหมอนั่น,ปนไปเท่าไหร่วะ ซื <used> <kav> ้อบ <When> no ุญเขาเลือดตัวแม่เวแม่เสียบวัดเดี๋ยวมาซื้อบุญเลือดตัวแม่ครับงรุ่งมึงร่งมึงห่วยห่วยห่วยอยู่นี่ไหมอยู่เข็มท่ามน้่มอย่นี่ไหมอึ๊บโอ้ขาดไอ้นี่น้่มปวซาดนั่งกิ่นเด่นในชุดแต่เย็นคักว่ะโอ้เย็นไว้ลงนี่นะเย็นเลยลงมาแป๊บเดียวเย็นหนาวเลยว่ะ มีบนนางลินปิกนิกอยู่นี่เอาปูมาจีเนาะปูมะจีเอากบเอาเขียดเมื่อกี้มาปิ้งนะเขาพัฒนาเฮดบอลนางเดยมันหลายแล้วเนาะเขายูนี่เลยเขาต้องนอนนี่เลยนะกินอยู่นอนนี่ค่าขายอยู่นี่นะเงินกับเจ้าเลยไปงานกอ ทางเบอร์นั้นกัมีขึ้นกันเนาะขายเหล้าสหลายขายเาออยาหาล้หากับบองยาหักไมเนี่ง่โบเห็นเ้ยฮะห้านหมอนั้นมันมีห้านหมอนั้นเป็นเอฟซีตโต้เนะาะบเห็นง่ายแล้วบ่ง่ายไปอยู่บนอื่นแล้วปดอกไม้ดอกไม้ปลา,าหายง่ายบ่ะ่า,ายา ลงไปได้ด้ิเนาะมีบอลอยู่ลงไปได้เก็บขินอยู่บนนั้นซับปลาโอ้ขายดีเนาะนี่ก่อโอตัวหอนไอ้นี่สัตว์ปลาเขาหยกเลิกก่อนช่วงนี้นะเขาเอาสัตว์ที่เพิ่นบบสงวนก่อนเนาะไอ้ปูไส่น้อยมีเจ้าเจ้าเจ้านั้นไส่ใหญ่ ันนี้ตัวแม่มันกเือนะะูนานี่เออเาตัวแม่น้วัียวราเียวกัตัวผู้นี่เดวกัตัวผู้ตมเตปาเดี๋ยวมีอยู่ไนมีคนพาไปหาอยู่ไหนมียกัสียุกัสีก็้ามีพีพาไปหาแต่ว่าวัมีเวลาไปหาแลวเจ้าเนาะ ต้องใช้เวลาเป็นมือสองมือย่างโละน้ำปลาเข้าไปไกลเลิกนนเนาปลูกหินแบบเดียวเบิดนแล้วก็พวกเหล่าบองยาเครื่องเครื่องหักไม้สมุนไพรเครื่องอนี่หกักไม้ปลาเครื่องไม้ปลาไปปลูกในบ้านน้ำอย่างน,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 นี้บางเท่ากันเหล่าบองโตเห็นเห็นบองโตบองหักไม้อย่างนี้ ไช่มากกินเป็นเป็นสพุนทางร่างกายทางยาบำรุงร่างกายเนี่ยเห็ดเหรนจืจ้อบบห้ากไม้ฝานต่างๆล้าอย่างมีใครเมื่อก่อนพอ่อไหนี้ใครเมื่อก่อนใครเมื่อก่อนเจ็ดสี่ <c oughs> น้ำมันน้ำมันงาบ่เนันอาจจะเป็นน้มนำมันงาเนาะแต่ว่าแทบ่แทบวหู้เด้ตัวโตกับบ่หูนะ้เนาะเพราะมันเบิ่งบ่ออกนะ่ะ อืเดี่ยนอยู่ใกล้ๆน้ำเลยไหมนี่โอ้แหงเลยปูสาดนั่งกิีดีคุนเขียวเลยละ่ะกล้องผ่าหอมเวนกำลังดีนะไปเคียย์กำัตกแตกแล้วเอาที่มาเอาตัวปู เดีว่าสีเลือกเอาเอาเอาไส้ที่พอดีแล้วก็เอาตบกบพร้อมกบห่วยอือรอเบิ่งเอาแนวกอกไปน้ำบ่อว่ะแนวกอกไปน้ำน้อยเกิดชีสิดีเนาะเสร็จละเมื่อกี้เห็นห้าหนึ่งมันมีมีใหญ่ๆนะโอ้เดี๋ยวอโอนนะ นตัว uh, yeah. uh, ุ่นนะโอ้ตัวบอกไงไงยิ่เนบ่นก้วอ้้่อนงเรานะอ้ราอนมาพี่เลยแม่นแม่นเอาอนาบอกไง่คถองลูป่ายปเสียหกป่ฮะ โบเดี๋ยวได้ได้ตุกปูเลาะที่ปูอยู่โอ้หานี้่งนีูโอ้่ยเนีย่ปลาพันบ่นีนี่ปลาพันธปลาพันเห็ดขายที่เห็ดขายเห็ดขายมุกเท่าไรนี่บ่เห็ดจมทบ่เออเอนไม่ล้ำไม่ล้ำเออลับปลาพัน หลัมทุก่ยเจีอ,อันนี้หลามแบบนี้หลามหนูไว้ไอ้แม่บอกฮะหาลามมือไว้เออหลามหนูวไว้จะมีไอ้แม่แม่อบอก <c oughs> เดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดก่อน <c oughs> อันนี้ปลาพันธุ์เอายุ่นี่บ่แม่สะหาอยู่น้ำ้วยนี่บ่อออโอ้ซื้อน้ำขมามาโอ้ซื้อน้ำขามาแล้วเทามาเฮ็ดมกขายเนาะได้ขายดีได้เนาะแม่เนาะได้ขายไปดูไปดูสวยเออกบนี่มันน้อยนี่มัน คือคือขายฮอดโลเก้าสิบมันแพงก็ซื้อเผาก็แพงบ่มันโตปทอกันไหมเออเาเอ็นเป็นเห็ทอดเดียวแม่บัสร้งเอ็ดแม่บัสร้างเอ็น้ส้างอ็นเ็มอเดียวเออแม่บัสร้างเอ็ดแม่ัก็เลยว่าอันซื้อเอาเนาะจะเป็ี่ยนเลยรือไหมเนาะกับก้านก้านกับคืนโอ้ก้นกับคืนเหร โอ้ขออภัยเนาะเสียงรถแซวแซวหลายใช่โอ้โพิธีพิถันได้หน่อันนี้ได้หลายมกได้หน่ตามนี่หนิได้หลายเด้อได้หลายดอกลุยได้จะได้เงินสิบพันเก็กำไรมัน่บได้โตมกหลายมุกที่หลายมกกันมาถูกได้ดอกรวมๆรวมๆเอาเนาะมก็บหนึ่งมกหมุกหนึ่สิบพันสามสิบบาทนู่นก็สิบอืมอันนี้ฮอดโลบ่ะหนิหมฮอดบร เอาปคิงคิงเอาบิงเอาบ้ใส่หนุกหน่อยตุ่นตนตกบกบห่วยได้ยินไหเออกบห่วยกบปลาเอาไปยังไงเอ็นอลาเอาไปยังไงเอาไปยังกินอลาบะไรเอ็ดหมกอะไรอลาบอะไรก็ด้ลาบแบบนี้บ่เออลาบกระไรแซ่บอเหมกระไรเอ็ดออกระไรเบืองเบืองต่ตัวเขียดนี่เขียวตะปาดโอ้ีหนุกหนุก โอ้ยน้อยเกินอันนี้ก็ได้กินยังไงร่กชอบคนนีเอ้ยกินเอ็ดเอ่ออ่ะเอ็ดออดินเออดอกเอ็ดมกเอ็ดหมอกชอบคนสองนี่มันยังใครเนาะป้าส้วนสิลกได้เนาะลกเลาในขนานลูกมดแล้วนะน้องวะาส้วนส้วนิลกได้ฮาวานานะส้วสุกเจ้าสิลกได้ฮาว่านะใช้เวลาเนาะแม่หนเดาในกลางมองกันว่ะกลางด่างเอาเนาะการด่งกระปิดนกกระปูดกระแดงน้ำแห้งก็ตาย มัดก็ไร้สามพันอ๋อลูกสามพันปดออกก่อนใช่แม่ใช่แม่ไหมอันนี้แม่เอาโตนี่นะใช่แม่บอกจังหวานขิงมีเสีบบมีเซฟเห็ดบ่เห็ดอย่างครบไหมเห็ดอันบกว่ะเห็ดอังหวาลามบ่โอบบางไม้นาลจะบางไม่อยู่เตมเตมน้าบ่ มาลองลองเบิ่งลองเบิ่งซื้อมาก่อนเนาะอ่าใช่เอาสั่งมึงดูแม่สั่งมึงหว่าเออเอามาเบิ่งสั่งเบิ่งซื้อซอยแม่นี่แเออซื้อแม่่ะเออบ่เคยกินเื่อเด้อแต่ว่าสิสิลองเอาไปกินเบิ่งเนาะว่าแซ่บคิงแล้วเอาตัวใหญ่ด้คิงเด้อแล้วเอาตัวใหญ่นี่มงมีซนเอาเอาโลนึงซอยก่อนแล้วผู้สาวอ เอาเอเบิ่งแมนแม่นเาพสร้างบ้านเนาะเาไปเบิ่งเด้อกศึกาบกินเนาะอดอกกุหลาบได้กินเนาะแม่นแล้วดอกกุหลาบไปให้สิได้กินเอานี่ๆไปให้ผู้สาวได้กินแรงได้อิ่มพร้อมเนาะมีู้ว่าไยาที่มันนาพูดคือยิ้มแลผู้สาวได้กินแรงหง90พุ่นเด้บ่ได้ถืเด้ แพงนี่ยอาคินยากแงแม่ไปให้นกินอันนี้แม่มักเอ็อบก็ได้เอ็ผัดก็ได้แม่มักได้เ้นนวแนมักเนาะเออมาบบนี้นี่บ๊อดล้อนี่อันนี้ทิงข้าวโพดก็ข้แปขี้ขีดยังเลือแปขี้แมเออเอาบนี้คือบอดแปดขี้คือที่แปะขี้โอาะ กเดนกลุ่ละเดี๋ยเราเาู้ใช้ใกล้ๆกันไหมนี่นี่ของเราเจ้าเจ้างของร้านนะะนะลูกลูอะไรนี่ลูกิคือการไห้ิดเอามาเลือกมาเอกตตูได้ไ เอาตัวนี่ตัวนี้นะโดย้อมโดนให่จะีไปเอามาได้ใส่โอ้อันนั้นเป็ขาคเขาเขไปซื้อบดบ่ได้เลยยมได้เกินทางเลยเอาตัวแม่หมเข้มซ้ำหน่ักซ้เข้มซ้ห่บตัวัแม่มสยัอวาตัวแม่มานี่เข้ม้หวย22แด้ล้ยเต้หวยวะ มันไม่หลาชนิดเลยห่วยให้ใหเอ็ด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 เห็ดหั่มเห็ดออกซิเจหากเอามาเมื่อกี้เป็นบ่อหนิหากเอามาหาเพิ่นหากไปเอามาเนี่ยตัวตัวใหญ่เก่าลูกชิงบ่อเม็ดตัวเมียแต่ยาตัวใหญ่โอเคคือกันได้กล้ามสีม่วงๆเนาะกล้ามออกม่วงๆ

อีกแล้วเนาะวันนี้เนาะอย่างไม้แล้วเนาะกระป๋องกระแปลงไม่อย่างเนาะไปเนาะกระปองกระแปงโอ้ปลาพันธุ์ปลาพันธุ์โอ้นี่ปลาพันธุ์ขอเบิรงไหนดินี่ไหมปลาพันธุ์ปลาน้่งหวยปลาน้่งไหลเนาะอย่างเนี้ยตัวใหญ่พอมันคล้ายปลาหมูเล็กน้อยว่ะเอาไปมกเห็ดอ๊อกเห็ดหลามเนาะเด็ดบอกไว้ปรน เด็ดมากเจ้าขินหอดลงไซเลยฉันเห็นปลาพันเนั่นลงไซหมักตกละกิโลด้ยนี่มันแต่มาทำไมเขาได้ลายยูแ่มวนี่ลายเจ้าเนาะเอาคบกับเอาปูเขาเคแล้วนี่มายนวเหยีย นี่แล้วเมนูหอมนี้เมนูหออจัดเต็มจัดเต็มไ่จัดไปจัดเต็มเต็มกินให้จุกใจเลยเดี๋ยวเวเว้ซอกซอกห่วยซอกอย่างละเด็ดกินอยู่แก้มน้ำแซ่บอย่างอีเบ่งแต่ว่าสักปลากับนี่หลเลยอ้นก็หอกหอมนี่อย่างนั้นนี่ไหลเนาะเจ้านี่ใญ่ไงดีจังอันนี้ก็โตัวไงได้ตหอันนี้ก็ตัวญงได้ใหม่ๆกันอหอม เขาจไปกีแล้วนี่บ่าน่ไรค่ว่ากันเนาะท้างไม่แหนเนาะล็อกก็ล็อกอยู่ปลามะเขียนนีนีเป็นอย่งนี้นี่มะน,น,น,มนปลาบกอะไรมะเขนนูนี่ห <c ười> อมอหุยนี่มแคเนบึดปาก <c ười> <c ười> ินไหมนะขอเบิร์เน้อขอเบิรงเนต์อะอแมนบเลพี่กับเมน เคนล้วนใช่นเนาะลายแห้งอันนี้กแมนบอกจริงอันนี้กแมโอ้เอาไปใส่หลามส่กบเขานีเสียบไปหนิสายหลามกบเขาบ่มีที่ขอเราจังหน่อยปะพันหนึ่งสองพันกีหมคุณอันนี้กัมเม <c oughs> น,นี่กแม <c oughs> เไม่มบ <c oughs> ิดโอหลายฮะนี่ขายเครียนโดยเฉพาะ ใช่มเาเทียงคือเขาปูกระมีปูแล้วกระมีปูแล้วก็วกวกขายชัดปลาบางชนิดเนาะทีนี้กระหอกเป็นๆกระมีนะไงเป้งเป้งเนี่ยอันนี้ของใครใส่ไว้ซื้อเนาะโอเคยงงเยอะแยะเอาก็ได้มาสองเมนูเนาะได้ทั้งตุกคบแล้วก็ได้ทั้งตุกปูเอาไปหานอนเฮ็ดกินกันเนาะเพิ่มเพิ่มเกี่ยงเพราะ เียงหรือว่าสมโอมาเกลียวส้มโอเลยโอเคพาดมันหล่ออย่างน้อยเนาะโมเมนตี่นอนว่ามาตั้งไก่โลนสิบพันสามโลสองห้าได้บอผมได้เงินบ้านขึ้นหวัดวายเหมือนบ่อนหอเกียงยาวเกียงยาวเกียงยาวไปสองห้าได้บอผมได้ที่จริงมันมันมีห้างอาหารที่กินได้นะแต่ว่ามันมีเพลงเขาถ่ายมาได้เอาไปหาเห็ดหูเข็มหน้าเอา ว่าเขาเปิดเพลงแฮงตห้งตุ้มๆนี่รวันเสาร์วันอาทิตย์นี่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวอยู่นี่หลายเลยแบบนี่ตัวให้เบิ่งเนาะมาซื้อปู่นี่แล้วก็ใไฮฮานกับเจ้าเห็ดให้แล้วกินแคมนั่มเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้พนันแล้วคนก็เคยมาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เคยมากะลองมาเบิ่งเนาะนี่พาห้อมวิวนี่เนาะนี่คนเย็นเด้นี่มาเข้ามันอีกเย็นเนาะเห้อมลมห้อมปู่หอมผ่าไปตัวขอเงียบเดินทางกลับกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าอีพีหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้อีพีนี้สบายดีรหรือกดไลค์ก็เซ่ก็ติดตากจอกเต้เต้เป็นกันเลยสบายดียปไปไปเลย <Yeah. S 1> เดินทางกับเรา